บรรยากาศเปิดตัวหนังใหม่ของแอฟ ทักษอรติดขอบเวทีเชียร์นนกุล วันเปิดตัวหนังชพ1สมรภูมิคืนชีพเฟรมอบอุ่น พร้อมหน้าครอบครัว หวานขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่รักพระเอกนางเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์และแอฟ ทักษอรที่ต้องบอกว่าระยะหลังได้เห็นภาพความน่ารักมุ้งมิ้งของทั้งคู่แบบชัดเจนยิ่งขึ้น อาทินนกุลไปส่งแอฟถึงสนามบิน หรือฝ่ายแอฟไปหานนกุลที่กองถ่าย เพื่อใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบสั้นๆ หลังจากไม่ได้เจอกันมาหลายวัน หรือการไปร่วมแสดงความยินดีและร่วมสังสรรค์ในวันสำคัญของทั้งสองครอบครัว จนแฟนคลับหลายคนต่างเชียร์อยากเห็นภาพวันสำคัญของแอฟ นนกุลกับฉากโรแมนติกในชีวิต และล่าสุดวันนี้ 30 กรกฎาคม นนกุลเดินทางไปร่วมงานเปิดตัวหนังเรื่องใหม่ชพ1สมรภูมิคืนชีพ และในค่ำคืนนั้นนอกจากหนังจะสนุกแล้ว ยังมีความหวานซ่อนอยู่ในนั้น เพราะมีแอฟ ทักษอรนางเอกตัวจริงของนนกุลเดินทางมาให้กำลังใจกันถึงหน้างานเลยทีเดียว จากภาพที่นนกุลได้ลงไว้ในอินสตาแกรมทำเอาแฟนคลับกรี๊ดดังๆอีกครั้ง เพราะนอกจากจะมีแอฟ ทักษอรแล้ว ยังมีครอบครัวของนนกุลร่วมเฟรมอย่างอบอุ่น ทั้งคุณพ่อคุณแม่ พี่สาวและน้องสาวกลิ่นความรักหอมลอยฟุ้งเต็มพื้นที่จริงๆ